นโยบายของเราเนี่ยเราต้องการให้พนักงานของเราเนี่ยมีความสุข มีความสุขหมายถึงว่า กินดีอยู่ดีมีสุขภาพที่ดีงั้นโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดี การให้ความรู้และการทำให้การรณรงค์อย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ ช่วยให้การดูดบุหรี่ของพนักงานเราน้อยลง
จริงๆมองเรื่องของสุขภาพของพนักงานเป็นสำคัญ เรื่องของบุหรี่เป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาให้ลดปัจจัยเสี่ยงตรงนี้ให้ได้
จริงๆเรามีคนตอนนี้ประมาณเกือบ 1,200 คนนะครับเป็นคนที่ดูดบุหรี่นะฮะอยู่ประมาณสัก70กว่าคนจริงๆก็ถือว่าน้อยนะเพราะเรารณรงค์มาตลอดนะครับแล้วตอนนี้ เราก็สามารถทำให้เขาเลิกได้อยู่นะฮะแบบเลิกเด็ดขาดเลยเนี่ยซึ่งเลิกบุหรี่ยากมากนะก็เลิกไปประมาณ 4% 5% อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ลดลงแบบถึงว่าเอ้ยเขาดูดน้อยลงเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยนะอีก 50% นะฮะเราก็คิดว่า อย่างนี้แหละมันส่งผลให้สุขภาพพนักงานดี นโยบายของเราเนี่ยเราต้องการให้พนักงานของเราเนี่ยมีความสุข มีความสุขหมายถึงว่า กินดีอยู่ดีมีสุขภาพที่ดีงั้นโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดี เราดูจากปริมาณคนที่ดูดบุหรี่อยู่ นะครับแล้วเขาก็ลดลงนะฮะเราก็เก็บเป็นข้อมูลเก็บเป็นตัวเลขแล้วก็จริงๆสถานที่ที่เราให้ดูดบุหรี่เนี่ยจะอยู่ค่อนข้าง ออกไปจากโรงงานนิดนึงหมายถึงว่าอยู่บริเวณโรงงานแหละแต่ค่อนข้างไกลนิดนึง และเป็นสถานที่เฉพาะเพราะงั้นเราก็มีการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวเลขตลอดเวลานะครับแล้วเราก็ รณรงค์พอสมควรเลยที่จะทำให้เขาลดบุหรี่นะครับ ก็แน่นอนนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับต้องเห็นความสำคัญ นะครับแล้วก็ ทำเป็นนโยบายออกมานะครับว่า เราจะรณรงค์นะในการนะฮะลดหรือเลิกการดูดบุหรี่ เราก็ต้องเริ่มที่จะทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมก็คือเราต้องตั้งคณะทำงานนะครับขึ้นมา เราก็จะมีหน่วยงานข้างนอกอย่างโรงพยาบาลหรือสมาคมเนี่ยฮะ เขาเข้ามาช่วยนะเขามาช่วยติดตามนะเขามาช่วยสัมภาษณ์แม้กระทั่ง เขามีสายด่วนที่จะมาพูดคุยสอบถามหรือให้กำลังใจกับคนที่ลด นะฮะลดเลิกดูดบุหรี่เนี่ยนะเขาก็ติดตามตลอดนะครับหมายถึงว่าอาจจะเป็นทุกไตรมาสหรืออะไรเงี้ยนะตลอดเวลานะฮะ 2-3 ปีเนี่ย นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าตระหนัก นะฮะตระหนักว่าจริงๆการดูดบุหรี่เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรและทำลายสุขภาพทางเราเองเนี่ยนะก็ทำกิจกรรมตลอดนะฮะมีการมอบของขวัญมีการให้รางวัลกับผู้ที่สามารถ ลดได้เลิกได้อะไรเงี้ยผมว่าการรณรงค์เรื่องนี้ผมว่าอยู่ที่กำลังใจอย่างเดียวแหละนะครับก็มีโปรเจกต์ง่ายๆนี้เองนะครับไม่มีอะไรนะครับแต่ขอให้ นะฮะใส่ใจเขาติดตามเขาให้กำลังใจเขาผมว่าอันนี้แหละนะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็น key success factor แล้วแหละนะครับ ผมว่าการที่จะทำโปรเจกต์อะไรให้ยั่งยืนเนี่ยมันเป็นการทำที่ต้องต่อเนื่องนะฮะถ้าเราต่อเนื่องได้หมายถึงว่ามีการรณรงค์ทุกปีนะครับอย่างเงี้ยผมว่ามันจะทำให้มีการลดลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ผมว่าที่สำคัญคือเราใส่ใจเขานะฮะว่าไอ้สุขภาพไอ้การดูดบุหรี่และสุขภาพไม่ดีเป็นยังไงตอนโดยเฉพาะตอนช่วงนี้นะผมว่า โควิด -19 เนี่ยมันทำให้ อาจจะบอกอุ้ยทำให้สุขภาพไม่ดีเช่นปอดไม่ดียิ่งคุณไปดูดบุหรี่อะไรเงี้ยนะก็ยิ่งจะมีประเด็นนะครับยิ่งจะทำให้สุขภาพเขาแย่ลง นะครับเพราะงั้นผมว่าการให้ความรู้และการทำให้การรณรงค์อย่างต่อเนื่องอันนี้แหละผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่ ช่วยให้นะฮะการดูดบุหรี่ของพนักงานเราน้อยลงครับ
ผู้บริหารให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของพนักงาน โดยเริ่มต้นตั้งแต่พี่เข้ามาทำงานที่นี่ก็มีโอกาสได้ขออนุญาตพูดคุยกับผู้บริหารว่าอยากทำเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ เน้นไปที่เรื่องการให้พนักงานเลิกบุหรี่ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเข้าไปสำรวจข้อมูลค่ะว่าพนักงานของเราเนี่ยสูบบุหรี่จริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั้นพอเราเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นภาพว่าเขาสูบจริงหรือไม่จริงเขาสูบตอนไหนบ้างพอเราเห็นตรงนี้ค่ะพยายามจะเข้าไปในช่วงเวลาที่เขามีพฤติกรรมการสูบก็จะเห็นว่าเอ้ยตอนนี้เขาสูบนะเราจะเข้าตอนนั้นแล้วค่ะพอเข้าไปปุ๊บเราก็พยายามที่จะบอกแนะนำแล้วก็พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ได้ โดยใช้วิธีการสร้างมิตรภาพค่ะที่ดีกับเขา แล้วก็พยายามที่จะเอาอะไรเข้าไปแลกเปลี่ยนด้วย ช่องทางในการเข้าพบปะพนักงานจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถได้คนที่อยากเลิกบุหรี่จริงๆ เพราะเราจะพยายามจะสื่อใจถึงใจกันค่ะ เราจะมีกิจกรรม Morning Exercise ออกกำลังกายกัน ให้เห็นโทษและประโยชน์ของการดูแลสุขภาพ หรือไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ช่องทางนี้ในการพบเจอแล้วก็พยายามเข้าถึงตัวเขาให้มากขึ้นค่ะ พอเราเข้าถึงแล้วเนี่ยพนักงานเขาจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราให้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเขา และเขาก็อยากจะเลิกบุหรี่เพื่อตัวเขาเองและก็เราด้วยค่ะ ได้รับความร่วมมือจากคนที่สูบบุหรี่เนาะ ณ ปัจจุบันเรามีคนที่สูบบุหรี่อยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ แต่คนที่สูบบุหรี่เขาจะสูบในพื้นที่ที่อนุญาตให้สูบ และก็มีพฤติกรรมที่เชิงบวกมากขึ้นและเนี้ยนี่คือส่วนหนึ่งที่ได้รับความร่วมมือนะฮะ ก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาในจุดที่เขาอยากจะสูบให้มาสูบในที่ที่เราอยากให้สูบนะฮะ และก็ในส่วนของคนที่เลิกเองเนี่ยก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีก็คือคนเหล่านี้ค่ะ เรามีการส่งเสริมให้เขาเลิก คนที่เลิกบุหรี่ได้แล้วเนี่ยเราจะทำให้เป็นบุคคลต้นแบบ บุคคลต้นแบบของสมิธมอเตอร์ณปัจจุบันเรามี 80 กว่าคนแล้วนะครับ ใน 80 กว่าคนพอเขาเลิกได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน พอเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเขาจะชวนกันเองค่ะเขาจะอยากจะเลิกเพราะว่ามีหัวหน้าเลิกเขาอยากจะเลิกเพราะมีเพื่อนร่วมงานเลิกเขาจะเป็นอย่างนี้กันแล้วก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆเพราะทุกคนอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเหมือนกันค่ะเพราะคนที่สูบบุหรี่ทุกคนรู้โทษทุกคนอยากจะเลิกทั้งนั้นนะคะ ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีค่ะถามว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราไหมมีค่ะ เวลาพี่เข้าไปคุยกับเขาบางคนก็บอกว่าโอ๊ยผมสะสมมานานกว่าผมได้มาตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาผมลงทุนไปเยอะคำพูดนี้เป็นคำพูดที่เราได้ฟังมาจากคนที่สูบบุหรี่แล้วสุดท้ายเขาก็เลิกบุหรี่ให้กับสามมิตรมอเตอร์ให้กับตัวเขาเองให้สุขภาพเขาเองและคนในครอบครัวเขาเองได้ อันนี้คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้เวลาถามว่าณปัจจุบันกว่าจะถึง5ปี6ปีนี้ค่ะ80กว่าคนที่เลิกได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลามันมีปัญหาระหว่างทางมันมีคนชอบและคนไม่ชอบแต่คนที่ชอบเนี่ยจะมีการ action ออกมาให้เราเห็นมากขึ้นส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะเบาบางลงอันนี้ก็เป็นประโยชน์หนึ่งที่ทำให้พี่มีพลังในการเข้าไปช่วยพนักงานเลิกบุหรี่พี่เคยได้รับคำชมจากญาติของหรือครอบครัวของพนักงานที่เขา เลิกบุหรี่ เขาโทรมาเขาเข้ามาพูดคุยบอกขอบคุณมากกับพี่วานที่ทำให้สามีเลิกบุหรี่ได้ ให้พ่อเลิกบุหรี่ได้หรือแม้กระทั่งตัวพนักงานเองที่เขาเดินมาคุณวันผมเลิกบุหรี่แล้วนะ ผมเลิกเพราะคุณนะ ผมเลิกแล้วตอนนี้ลูกชายผมก็เลิกนะสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวพนักงานเองหลายคนก็สะท้อนเรารู้ว่าพอเขาเลิกแล้วครอบครัวเขาดีขึ้นค่ะ ลูกเขารักเขามากขึ้นค่ะเขามีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นค่ะผลการตรวจสุขภาพเขาดีขึ้นค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกดีและคนเหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะ happy กับสุขภาพเขาแล้วเนี่ยเขาจะส่งต่อให้คนอื่นๆด้วยเพราะเขารู้ว่าถ้าคนอื่นสุขภาพดีด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความสุขและก็มีสุขภาพที่ดีมีแรงที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะอันนี้คือภาพที่เราเห็นและเรารู้สึกภาคภูมิใจตลอด
ปัจจุบันเลิกได้2 ปีแล้วครับแรกๆมันก็จะหงุดหงิดบ้างอารมณ์แปรปรวนบ้างครับมันก็เรื่องปกติเนาะของคนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่หักดิบครับมันก็ได้ประโยชน์มาเยอะเลยประหยัดอันดับแรกเลยครับผมอ้าวอย่างน้อยบุหรี่วันหนึ่งก็เป็นซอง ซองหนึ่งก็60-70ใช่ไหมครับโรงงานตอนนี้สนับสนุนดีมากแล้วครับโดยเฉพาะพี่บรรชัยเขาจะติดตามเรื่องพวกนี้ตลอดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะที่เป็นแบบผมนะ ก็ลองมาเข้าโครงการดู
เรามาถึงจุดนี้แล้วเราต้องทำแล้วว่า เราก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยขนาดเดินขึ้นบันไดเรายังเหนื่อยเลยเราก็ต้องคิดแล้วว่า ร่างกายเราคงจะปอดเราคงจะไม่ไหวแล้ว ผมก็ค่อยๆลดลงมาจากซองนึงเหลืออยู่5ตัว แล้วก็หักเลยบอกไม่ดูดแล้วถ้าใจเราได้เราก็ทำได้ทุกอย่างอยากเชิญให้ เลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพและเพื่อครอบครัวครับ